สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงเสรีภาพสวัสดีพี่น้องสารธรรมแสงเสรีภาพของหลวง สวัสดีพี่น้องจุดประกาศแสงเสรีภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์และรวมถึงบรรดาพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกๆท่านนะครับผมกังแซ่ไตขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน วันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 7 เดือนกันยายนคริสตศักราช 2024 และพระวจนะธรรมที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนั้นก็คือพระธรรมสุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 ในหัวข้อที่ชื่อว่า บทเรียนชีวิตคู่ขนาน จุดประสงค์นะครับก็เพื่อที่จะให้เราเห็นถึงความสำคัญของพระวจนะของพระเจ้านะครับถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นคำสอนนะครับเป็นคำแนะนำเป็นคำตักเตือน และเป็นที่ปรึกษานะครับเพื่อให้เราเลือกและดำเนินชีวิตอย่างเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า นั่นเองนะครับพี่น้องครับเมื่อเราพร้อมแล้วเราจะมาอ่านและร่วมรับฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้านี้ ไปด้วยกันนะครับ
เหล้าองุ่นทำให้ชอบเยาะเย้ย และสุราก็ทำให้เกะกะระราน ใครยอมให้มันพาเจิ่นไปก็ไม่มีปัญญา ความกริ้วอันน่ากลัวของพระราชา ก็เหมือนเสียงคำรามของสิงห์หนุ่ม ใครยั่วพระองค์ให้กริ้วก็เสี่ยงชีวิตตนเอง ที่จะหลีกเลี่ยงการวิวาทก็เป็นเกียรติสำหรับคนเรา แต่คนโง่ทุกคนจะทะเลาะวิวาทกัน คนเกียจคร้านไม่ไถนาในหน้านา เขาจะมองหาพืชผลในฤดูเกี่ยว แต่ไม่พบอะไรเลย ความประสงค์ในใจคนเหมือนน้ำลึก แต่คนที่มีความเข้าใจจะวิทมันออกมาได้ คนมากมายป่าวร้องความจงรักภักดีของตัวเอง แต่ใครจะหาคนซื่อสัตย์พบเล่า คนชอบธรรมดำเนินในความซื่อสัตย์ของตน ลูกหลานของเขาที่เกิดตามมาก็เป็นสุข พระราชาผู้ประทับบนบัลลังก์พิพากษา ย่อมทรงฝัดร่อนความชั่วทุกอย่างออก ด้วยพระเนตรของพระองค์ ใครจะพูดได้ว่า ข้าทำให้ใจของข้าสะอาดแล้ว ข้าบริสุทธิ์พ้นบาปแล้ว ตุ้มน้ำหนักช่อฉน และเครื่องตวงขี้โกง ทั้งคู่ต่างเป็นที่เกลียดชังต่อพระยาเวห์
พี่น้องครับหนังสือสุภาษิตว่าด้วยคำสอนด้านศีลธรรมและจริยธรรมในหลายแง่มุมชีวิต หนังสือนะครับที่ช่วยชี้นำให้เห็นถึง วิธีการดำเนินชีวิตอย่างฉลาด ในทางของพระเจ้า และหลีกเลี่ยงนะครับหลุมพรางของการกระทำที่ไม่ฉลาดและอยู่นอกทางของพระเจ้า สุภาษิตทั้งหมดนะครับเขียนในรูปแบบของบทกวีนะครับในรูปแบบของคู่ขนานเหมือนและคู่ขนานต่าง บางข้อก็เข้าใจง่ายไม่ต้องตีความนะครับบางข้อ ก็เข้าใจยากนะครับก็เขียนในรูปแบบของ คำเปรียบเปยนะครับคำอุปมาหรือคำอุปไมยก็ต้องมีการตีความกันบ้างนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับบทเรียนชีวิตคู่ขนานนะครับในแต่ละข้อนี้ ไปด้วยกันนะครับบางข้อนะครับก็จะเป็นคู่ขนานต่าง บางข้อเป็นคู่ขนานเหมือน นะครับโดยที่ผมเองก็จะให้หัวข้อบทเรียนในแต่ละข้อนะครับบางข้อผมก็อาจจะให้หัวข้อของคู่ขนานต่างที่อยู่ในข้อของคู่ขนานเหมือนเพื่อที่เราเองจะได้เห็นภาพที่แตกต่างกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่นในข้อที่1นะครับผมจะให้หัวข้อที่ชื่อว่า เมาเหล้าหรือไม่ดื่มเหล้า พระคัมภีร์กล่าวว่านะครับเหล้าองุ่นทำให้ชอบเยาะเย้ยและสุราก็ทำให้เกะกะละลาน ใครยอมให้มันพาเจิญไปก็ไม่มีปัญญา เหล้าองุ่นนะครับและสุราในข้อนี้จะทำให้เราเห็นภาพนะครับของคนเมาในลักษณะที่ไม่ดี เมื่อเมานะครับก็จะกลายเป็นคน เอะอะโวยวายนะครับชอบเยาะเย้ยเกเรอันธพาลก้าวร้าวนะครับ นะครับและก็มีพระคัมภีร์นะครับพูดถึงเรื่องเมาไว้เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในบทที่ 23 ข้อที่ 21 นะครับความเมานะครับก็ทำให้ความสามารถในการทำงานลดลง เมื่อไม่สามารถทำงานนะครับ ก็อาจจะทำให้เรื่องการเงินนะครับ มีปัญหานะครับนำไปสู่การยากจนนะครับการสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับและเงินก็หมดไปกับเหล้านะครับ ในบทที่ 23 ข้อที่ 29 นะครับ คนเมาเหล้านะครับจะทุกข์ระทม โศกเศร้า ขี้ทะเลาะ เพ้อเจ้อไร้สาระ แล้วก็จะเจ็บตัวโดยที่ไม่จำเป็นนะครับเพราะไปมีเรื่องกับคนอื่นในขณะที่ตัวเองไม่มีสตินะครับ ในบทที่ 23 นี้ครับในข้อที่ 33 นะครับเมื่อเมาหนักเข้านะครับคนที่กินเหล้านานๆนะครับ ก็จะขาดสตินะครับส่งผลต่อประสาทนะครับความคิดเลอะเลือนสับสน นะครับพี่น้องครับในอดีตเหล้าองุ่นหมักหรือสุราในยุคนั้นนะครับ เป็นเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์รุนแรง เป็นของมึนเมานะครับและก็เป็นของต้องห้ามสำหรับบรรดา ปุโรหิต หรือสำหรับบรรดาพวกนาสีนะครับพวกที่อุทิศตนถวายตัวเองแด่พระเจ้านะครับ ฉะนั้นนะครับในยุคปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ในยุคในอดีตนะครับเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้านะครับในองค์พระเยซูคริสต์เราเองต่างได้ชื่อว่าเป็น ปุโรหิตของพระองค์นั่นเอง ในขณะที่เราวันนี้นะครับเราอยู่ในบทเรียนเฝ้าเดี่ยว ก็เป็นเหมือนกับที่เรากำลังเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับฉะนั้นอยากให้เราตอบสนองต่อพระเจ้าเองนะครับว่า เราจะเป็นคนที่ดื่มเหล้าต่อไป หรือ เราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ เราจะไม่แตะต้องเหล้าอีกต่อไป นะครับในข้อที่3นะครับ มีหัวข้อที่ชื่อว่านะครับหลีกเลี่ยงหรือเผชิญหน้าวิวาทนะครับพระคัมภีร์กล่าวว่าที่จะหลีกเลี่ยงการวิวาทก็เป็นเกียรติสำหรับคนเรา แต่คนโง่ทุกคนจะทะเลาะวิวาทกัน พี่น้องครับความสามารถในการควบคุม การจัดการความคิดความรู้สึกนะครับและการสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆได้ด้วยท่าทีที่ถูกต้องและเหมาะสม คนที่ควบคุมตนเองได้คือผู้ชนะที่แท้จริงครับ ดังนั้นนะครับข้อระวังเมื่อเรา ทนต่อสิ่งเร้าไม่ได้นะครับและเราเองไม่ยอมหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้นออกมานะครับพี่น้องครับมันจะทำให้เราเองนะครับพร้อมที่จะระเบิดอารมณ์ตัวเองออกมา จนเกิดการทะเลาะวิวาท จงจำไว้นะครับว่าการขาดการควบคุมตนเอง ก็เหมือนคนโง่คนขาดสติที่กำลังทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ นะครับแม้กระทั่งมิตรภาพอันดีนะครับระหว่างพี่น้องคริสเตียนด้วยกันเอง ในข้อที่4นะครับหัวข้อที่ชื่อว่าขยันหรือเกียจค้าน พระคัมภีร์กล่าวว่าคนเกียจค้านไม่ไถนา ในหน้านานะครับ เขาจะมองหาพืชผลในฤดูเก็บเกี่ยวแต่ไม่พบอะไรเลย พี่น้องครับในแถบตะวันออกกลางนะครับฤดูไถหว่านพืชผลคือฤดูหนาว อันเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกนะครับ คนขี้เกียจนะครับจะหลีกเลี่ยงนะครับการทำงานในช่วงฤดูนี้เพราะมีอากาศที่หนาวเย็น ฝนตก และท้องนาก็เต็มไปด้วยดินโคลนนะครับอากาศเย็นๆสบายแบบนี้เหมาะแก่การนอนเป็นอย่างยิ่ง นะครับแต่ครั้นพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ เขาเองก็ได้แต่มองดูทุ่งนาแต่กลับไม่พบอะไรเลย และในสุภาษิตนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้อย่างมากนะครับว่าจะเป็นในบทที่6ข้อที่6ถึงข้อที่8คนขี้เกียจนะครับมักจะอยู่เฉยๆไม่วางแผนไม่คิดล่วงหน้า ถ้าไม่มีใครมาสั่งก็ไม่ทำอะไร ในบทที่6ข้อที่9และบทที่26ข้อที่14คนขี้เกียจมักจะนอนมาก ตื่นสาย ไม่ยอมลุกจากเตียงง่ายๆนะครับหรือนอนทั้งวัน ในบทที่ 14 ข้อที่ 23 และบทที่ 26 ข้อที่ 16 คนขี้เกียจนะครับมักดีแต่พูดนะครับคิดว่าตนเองฉลาดแต่ไม่มีผลลัพธ์ในทางปฏิบัติ ไม่มีผลงานนั่นเอง ในบทที่ 22 ข้อที่ 13 คนขี้เกียจนะครับก็มักที่จะมีข้ออ้างสารพัดเพื่อหลบหลีกนะครับเหลือไม่ยอมทำงาน หรือผัดวันประกันพรุ่ง ในบทที่ 26 ข้อที่ 15 และบทที่ 20 ข้อที่ 4 คนขี้เกียจนะครับไม่มีความรับผิดชอบแม้แต่หน้าที่และงานของตนเองก็ไม่ยอมทำเมื่อถึงเวลานะครับที่ตนเองต้องทำงานกลับไม่ทำสุดท้ายตนเองก็ต้องเดือดร้อนนะครับฉะนั้นนะครับพี่น้องพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคน ขยันนะครับพระเจ้าต้องการให้เรารู้จักการวางแผนในเรื่องที่จำเป็นนะครับสำหรับอนาคตนะครับและรู้จักการเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะครับแต่ถ้าหากเราขี้เกียจนะครับปราศจากการลงแรงลงทุนนะครับปราศจากการวางแผนที่ดี ขาดการทำงานนะครับ แน่นอนนะครับว่าไม่ส่งผลดีต่อเราแน่นอนนะครับ ในข้อที่5นะครับ หัวข้อที่ชื่อว่าแผนงานของคนฉลาด พระคัมภีร์กล่าวว่าความประสงค์ในใจของคน เหมือนน้ำลึกแต่คนที่มีความเข้าใจจะวิทมันออกมาได้ พระคัมภีร์กำลังบอกเราว่าแผนงานของบุคคลนั้นนะครับคล้ายน้ำลึก คนที่ฉลาดเท่านั้นนะครับจะสามารถตักมันขึ้นมาได้ โดยปกตินะครับคนเหล่านี้จะเป็น ที่ปรึกษานะครับหรือผู้ให้คำปรึกษาที่ฉลาดมีความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้กระทั่งในการดึงเอาตะลันความสามารถของผู้อื่นออกมารับใช้พระเจ้าได้นะครับซึ่งเราเองก็จะเห็นในลักษณะของคนแบบนี้ได้ในคริสตจักรของเรานะครับว่าจะเป็นบรรดาผู้นำศิษยาภิบาลผู้รับใช้นักประกาศหรือผู้รับใช้นักสร้างสาวกนะครับเราก็เห็นการเกิดผลมากมายนะครับต่อคนเหล่านี้นะครับในข้อที่6นะครับหัวข้อที่ชื่อว่าคำพูดหรือการกระทำพระคัมภีร์กล่าวว่าคนมากมายเป่าร้องความจงรักภักดีของตนเอง แต่ใครจะหาคนซื่อสัตย์พบได้ นะครับพี่น้องครับความจงรักภักดีเป็นคุณสมบัติที่ดีของคริสเตียน แต่ต้องเป็นการแสดงออกมาเป็นการกระทำนะครับเพราะใครๆก็สามารถที่จะ พูดได้ใครๆก็สามารถที่จะอวดอ้างได้นะครับต่อหน้าบอกซื่อสัตย์ลับหลังอาจจะกลับวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนุกปากก็เป็นได้นะครับฉะนั้นนะครับถ้าจะพูดก็จงรักษาคำพูดนะครับและทำสิ่งที่พูดนะครับก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเมื่อทำตามได้เราก็จะไปในข้อที่7นะครับข้อที่7แบบอย่างที่ดีหรือไม่ดี พระคัมภีร์กล่าวว่าคนชอบธรรมดำเนินในความซื่อสัตย์ของตน ลูกหลานของเขาก็ เกิดตามก็มีความสุข พี่น้องครับเมื่อปากเราบอกว่าเราเป็นคนดีนะครับเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับและเรื่องในการดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมนะครับเรามีศีลธรรมอันดีนะครับ พี่น้องครับอย่าให้เป็น แค่คำพูดนะครับหรือไม่ใช่แค่ดีแต่พูดนะครับ พระคัมภีร์บอกนะครับลูกหลาน เป็นสุขนะครับบางฉบับบอกว่าพวกเขาจะได้รับพรนะครับก็เนื่องมาจาก ลูกหลานนะครับได้เห็นการกระทำนะครับการประพฤติหรือแบบอย่างที่ดีของพ่อแม่ นะครับพวกเขาจึงนะครับลูกหลานของพวกเขาจึงเลือกที่จะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างนั่นเอง จึงส่งผลดีมายังพวกเขานะครับพระเจ้าก็อวยพรชีวิตของบรรดาลูกหลานของผู้ที่ ประพฤติตัวดีนะครับข้อที่8นะครับพระคัมภีร์บอกนะครับกษัตริย์ผู้พิพากษาจะพินิจพิจารณาพิเคราะห์แยกแยะเจรณาดีชั่วได้ฉะนั้น การจะพูดหรือการจะแสร้งการกระทำสิ่งใดๆนะครับก็จะไม่สามารถที่จะหลอกลวงพระเจ้าได้ ข้อที่9นะครับดีแต่พูดหรือน้อมยอมรับความจริง พระคัมภีร์กล่าวนะครับใครจะพูดได้ว่าข้าทำให้ใจข้าสะอาดแล้วข้าบริสุทธิ์พ้นบาปแล้ว พี่น้องครับคนที่กล่าวอ้างว่าตนเป็นคนดีพร้อมไม่มีความผิดบาป คำกล่าวอ้างนั้นเป็นความเท็จครับ เพราะความจริงแล้วไม่มีใครที่ปราศจากความบาป เราต้องยอมรับความจริงว่าทุกวันนี้นะครับเราเองยังต่อสู้กับความคิดที่ไม่ดีนะครับความผิดบาปที่แวบเข้ามาในหัวสมองนะครับหรือแม้กระทั่งการกระทำที่ไม่น่ารักต่อคนรอบข้าง นะครับหรือแม้จะเป็นเรื่องของคำพูดที่ไม่ดีการกระทำที่ไม่ถูกต้องพี่น้องครับเราทุกคน เราต้องยอมรับว่าเราต่างที่จะต้องอธิษฐานสารภาพขอการชำระ ในทุกๆวันในทุกๆขณะนะครับ แม้ว่าในขณะที่เราเองจะทำงานจะขับรถนะครับเราก็จะใช้เวลานี้ในการสารภาพต่อพระองค์ ในทุกขณะนะครับข้อที่10นะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายบทเรียนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับซื่อสัตย์หรือคดโกง พระคัมภีร์กล่าวว่าตุ้มน้ำหนักช้อโฉน และเครื่องตวงที่ขี้โกงทั้งคู่ต่างเป็นที่เกียดชังต่อพระยาเวห์ พี่น้องครับหลักฐานประการหนึ่งของคนที่มีใจไม่บริสุทธิ์ และมีการประพฤติที่เสื่อมเสียที่ไม่ดีนั่นก็คือ การดำเนินธุรกิจที่คดโกง การไม่ซื่อสัตย์นะครับเป็นความบาปยากที่จะหลีกเลี่ยงและที่จะส่งผลเสียนะครับ โดยตรงนะครับต่อผู้นั้นเองนะครับว่าจะเป็นความนับถือนะครับการ เชื่อใจนะครับ แล้วพวกเขาเองนะครับก็จะมีอาการหวาดระแวงนะครับ เพราะวันหนึ่งนะครับความบาปความผิดเหล่านี้ก็จะถูกเปิดเผยนะครับ ทั้งต่อหน้าทุกคนนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดพระเจ้าทรงเกลียดชังนะครับพี่น้องครับและนี้ก็คือบทเรียนทั้งหมดนะครับในบทเรียนนะครับความแตกต่างในรูปแบบคู่ขนานต่างที่จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับระหว่าง คนชอบธรรมและคนอธรรม นะครับในบทเรียนทั้งหมดของสุภาษิตนะครับเราก็จะได้เห็นนะเพื่อที่จะได้เลือกว่า เราจะเป็นคนฉลาดหรือเราจะเป็นคนโง่ เราจะเป็นคนที่มีชีวิตหรือเราจะเป็นคนที่เลือกความตายนะครับเราจะเป็นคนขยันหรือเราจะเป็นคนที่เกียจคร้านเราจะเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จหรือประสบความล้มเหลวนะครับเราจะเป็นคนที่เชื่อฟังนะครับหรือจะเป็นคนที่ดื้อรั้น เราจะเลือกความจริงนะครับหรือเราจะเลือกการโกหกเราจะเลือกความซื่อสัตย์หรือเราจะเลือกการคดโกงเราจะเลือกการทอมใจหรือเราจะเลือกความเย่อหยิ่งนะครับเราจะเลือกความใจกว้างหรือเราจะเลือกความโลภนะครับเราจะเลือกความชื่นชมยินดีหรือเราจะเลือกความโศกเศร้าเราจะเลือกการเป็นมิตรหรือการเป็นศัตรูนะครับหรือเราจะเลือกที่จะไว้วางใจนะครับหรือจะวิตกกังวล เราจะเป็นคนที่สอนได้หรือเราจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับการสอน พระคัมภีร์ของพระเจ้าสอนเราแล้วนะครับให้เราเลือกนะครับหนุนใจนะครับว่าเราจะให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมส่องและแสงสว่างส่องทางเดินให้กับเรา พระเจ้าเองนะครับก็ทรงสร้างเราให้มีสติปัญญานะครับมีจิตวิญญาณนะครับที่หิวกระหายหาพระองค์ฉะนั้นนะครับขอให้เราที่จะอ่านศึกษาเฝ้าเดี่ยว ทำความเข้าใจนะครับเพื่อที่เราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและเพื่อที่เราจะเติบโตในทางของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นขอเราใช้เวลานี้ในการร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าชีวิตขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่มีต่อข้าพงค์ไม่เคยยั้นหยุดขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนเฝ้าเดี่ยวขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ทำให้ข้าพงค์มั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่ข้าพงค์เองจะเลือกดำเนินชีวิต ตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณสำหรับพระวจนะที่อย่างรากลึกภายในจิตใจของข้าพงค์และก่อร่างสร้างขึ้นภายในจิตใจของข้าพงค์ด้วย ข้าแต่พระองค์เจ้าพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชที่จะหนุนใจชี้นำและตักเตือนตีสอนข้าพงค์ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเลือกข้าพงค์ทั้งหลายและผู้เชื่อในพระองค์ให้กลับใจและบังเกิดใหม่เวลานี้ข้าพงค์ขอกำลังที่มาจากพระองค์และข้าพงค์เองจะมีกำลังที่จะต่อต้านความบาปความอยุติธรรมความผิดต่างๆสิ่งล่อลวงจากของมึนเมาข้าแต่พระองค์เจ้าการขาดสติความเย่อหยิ่งความขี้เกียจรวมไปถึงการทดลองในเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ข้าแต่พระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาข้าพงค์ขอให้ข้าพงค์นั้นที่จะมีความเชื่อที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นและเพื่อที่ข้าพงค์จะมีกำลังในการดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์และรับใช้พระองค์ และจะเกิดผลดีมากมายในทุกอย่างข้าพงค์จึงขอมอบฝากบรรดาพี่น้องของข้าพงค์ทั้งหมดไว้ในการปกป้องดูแลข้าพงค์จึงอธิษฐานเช่นนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรมายังแก่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ